ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับห้ามพลาดเราจะว่าด้วยเรื่อง 5 สิ่งที่คนรวยนั้นไม่ทำกัน ยิ่งออม ยิ่งจนครับ ยิ่งแก้ปัญหายิ่งใหญ่รายได้ยิ่งเยอะครับ คนรวยไม่ทำงานครับ การทำงานอาจไม่สามารถทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับ ส่วนใครก็ตามที่เพิ่งเห็นเราเป็นครั้งแรกนะ นี่เป็น EP แรกของคุณเลยก็ยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ห้ามพลาด EP นี้เด็ดขาด เพราะว่าเราจะว่าด้วยเรื่อง 5 สิ่งที่คนรวยนั้นไม่ทำกัน ก่อนอื่นต้องนิยามความรวยก่อนครับ เพราะว่ารวยแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนมี 10 ล้านรวย บางคนมี100 ล้านรวยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนรวยไม่เท่ากัน แต่ผมเสนอไอเดียแบบนี้ครับว่าถ้าจะรวยทั้งทีนะคุณต้องรวยทั้งเงินแล้วก็เวลา เหมือนอย่างที่ชาลีมังเกอร์เคยพูดไว้ว่า ผมเนี่ยไม่ตั้งใจจะรวยหรอกนะ ผมแค่อยากจะมีอิสรภาพ ผมก็เลยต้องรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรวยไปถึงจุดไหนรู้ไหมครับ ถ้ามี 4 ข้อนี้โอเคไหมทำอะไรก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ กับใครก็ได้ นี่คือรวยจริงนะ ทีนี้เนี่ยมาดูกันว่าอะไรบ้างที่คนรวยเหล่านี้เขาไม่ทำกัน แต่ก่อนจะไปที่เนื้อหามีข่าวดีมาฝากครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเรียนรู้ด้านการเงินการลงทุนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามี Membership Program ครับ สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราได้ โดยการกดจอยข้างล่างเลยครับ ข้อ 1 คนรวยไม่ออมเงินครับ แล้วไปทำอะไรล่ะเขาเอาเงินนั้นไปลงทุนครับ เพราะเขารู้ว่าไม่มีทางเลยที่จะออมเงินจนรวยได้ครับ ลองคิดตามผมนะ คุณเคยเห็นใครออมเงินจนรวยป่ะครับ ตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปครับ นอกจากการออมเงินเนี่ยจะไม่สามารถทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้แล้วนะครับ ยังทำให้คุณนั้นจนลงอีกด้วยครับ หลายคนฟังแล้วตกใจโหออมเงินแล้วจนได้ไง จริงๆครับ เพราะว่าทุกวันนี้ดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยอยู่ที่ 0.25% ใช่ไหมครับ เคยไปอัปเดต book bank กันใช่ไหมครับ แล้วก็เขาก็ให้ book bank คืนมา ก้มลงไปดูแล้วเป็นไงครับ เงยหน้าขึ้นมาแล้วแบบดีใจเลยไหมครับ เห็นดอกเบี้ยแล้วแบบดีใจเลยโอ้โหใช้ไม่ทันเลย จริงๆมันน้อยมากใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่แค่น้อยธรรมดา มันแพ้เงินเฟ้อด้วยครับ นอกจากออมเงินเนี่ยไม่สามารถทำให้คุณร่ำรวยได้แล้วนะ ยังทำให้คุณจนลงอีกด้วยครับ ซึ่งหลายคนตอนนี้ตกใจเพราะฝากเงินกันอยู่ใช่ไหมครับ จริงๆครับ ยิ่งออมยิ่งจนครับทำไมรู้ไหมเพราะว่าทุกวันนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% ใช่ไหมครับ แต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยเฉลี่ยนะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% ครับ ช่วงนี้อาจจะเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่าตีที่ 3% ละกัน แปลว่าเวลาคำนวณผลตอบแทนจริงๆอ่ะคุณต้องเอา 3% ตั้งก่อน แล้วก็ลบด้วย 0.25 เขาเรียกว่า real return หรือว่าผลตอบแทนที่แท้จริงของคุณ ทุกปีที่คุณออมเงินเนี่ยคุณขาดทุนนะครับติดลบนะ 2.75% ทุกปีครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาถึงใช้คำว่า savers are losers ครับ ก็คือคนที่เก็บเงิน คนที่ออมเงิน คือคนที่พ่ายแพ้ครับ แล้วเศรษฐีเขาทำยังไง คือเขาได้เงินเหมือนกัน เขาหาเงินมาเหมือนกันเนี่ย แต่เขาเอาเงินนั้นไปต่อยอดต่างๆครับ เช่น ลงทุนในหุ้น ซื้อกองทุน ซื้ออสังหาเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นคุณตันก็ได้ เราเคยสัมภาษณ์คุณตันใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่เคยดูนะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ดีมากๆเลย คุณตันเนี่ยผมจำได้ตอนสัมภาษณ์ คุณตันบอกว่าได้เงินมาก็เอาเงินไปซื้อที่ทองหล่อ ตอนขายเนี่ยได้กำไรประมาณ 6 เท่า แปลว่าสมมติที่นั้นพันล้าน ตอนขายคือ 6,000 ล้านนะ เห็นไหมว่าคนรวยเขาไม่ออมเงินครับ เขาเอาเงินไปลงทุนตลอดเวลานะ ถ้าเป็นตัวอย่างต่างประเทศก็คลาสสิกครับ อย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมตั้งแต่เด็กแล้วก็ลงทุนค่อยๆสะสมลงทุนดอกเบี้ยทบต้นมาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่อายุ 10 11 12 ทุกวันนี้ 90 แล้วเห็นไหมลงทุนมาตลอดเลย ไม่เคยทำงานเลยนะครับ ลงทุนอย่างเดียวจนมีเป็นเรียกว่ามีเป็นแสนแสนล้านเหรียญหรือบิลเกตส์เองก็ตามครับ ได้เงินมาจาก Microsoft มากมายใช่ไหมครับเขาก็ต้องเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปซื้อหุ้นไปลงทุนในบริษัทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเช่น Berkshire Hathaway และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากคุณตันในเมืองไทยมีใครบ้างเช่นอย่างเจ้าสัวธนินนะได้เงินมาใช่ไหมครับไปลงทุนในบริษัทอื่นๆ อีก เช่น ไปลงทุนในผิงอัน ผิงอันเนี่ยเป็นบริษัทประกันชีวิตใหญ่อันดับต้นๆของเมืองจีนเลย แค่ปันผลอย่างเดียวปีหนึ่งไม่รู้ได้กี่หมื่นกี่แสนล้านบาท หรืออีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกที่ชื่อว่า Gulf ในประเทศไทยนะ GULF เนี่ยนะครับล่าสุดนี่เอาเงินค่อยๆ ทยอยซื้อหุ้น InTouch ซึ่ง InTouch ที่ก็ปันผลประมาณสัก 4-5%เนี่ยเพิ่มกระแสเงินสดให้ตัวเองเห็นไหมได้เงินมาไม่เคยอยู่กับที่ใช่ไหมครับนี่ล่าสุดแทบจะซื้อเกือบทั้งบริษัท InTouch แล้วนะครับในช่วงประมาณปี 2011-12 เนี่ยมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขารู้จักแพลตฟอร์มหนึ่งครับเรียกว่ากำลังมาแรงนะเป็นแพลตฟอร์มเล็กๆนะตอนนั้นพนักงานมีแค่ 13 คนเองนะซึ่งเขาก็เล็งเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่แข่งของได้ในอนาคตเขาเลยตั้งใจจะซื้อครับแต่ตอนนั้นคือคนไม่เห็นด้วยเลย บริษัทนี้ก็คือ Instagram ครับสุดท้ายมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็ซื้อได้ในราคา 1,000 ล้านเหรียญตอนนั้นทุกคนบอกว่าแพงโหซื้อไปได้ไง พนักงาน 13 คนรายได้ก็ไม่มีมีแต่แบบมีแต่โชว์รูปโชว์รูปทุกวันนี้เป็นไงครับ Instagram มีคนใช้เป็นเรียกว่าคือเป็นพันล้านคนนะและนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งรายได้สำคัญของ Facebook อีกด้วยนะครับ เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคนรวยนั้นไม่ออมเงิน เขานั้นลงทุนตลอดเวลา ไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีเงินสดเลยไม่ใช่นะครับเขามีเงินสดเหมือนกัน แต่เอาไว้ทำไมรู้ไหมเอาไว้ยามเจอทรัพย์สินที่ใช่เมื่อไหร่ เขาจะได้มีกำลังไปซื้อครับ ทุกชื่อที่ผมพูดมาทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหเขามีเงินเยอะมากใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณย้อนไปดูประวัติเขาทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ทั้งนั้น self-made หมดนะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองทั้งสิ้นนะครับ ข้อ 2 คนรวยไม่เสพบันเทิงครับ แต่เขาเสพการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาตัวเองครับ ถ้าคุณลองไปสังเกตการสัมภาษณ์มหาเศรษฐีทั่วไปนะครับ คนรวยทั่วๆไปเนี่ย คุณจะไม่เคยได้ยินประโยคนี้เลยแบบ ว่าเวลาว่างทำอะไร ช่วงนี้ดูทำอะไรบ้าง คุณจะไม่เห็นเขาคุยเรื่องแบบว่า ชอบละครเรื่องนี้มากเลย ติดซีรีส์นี้แบบงอมแงมพระเอกคนนั้นนางเอกคนนี้คือเขาไม่ค่อยรู้จักเลยเชื่อว่าคือไม่ดูพวกนี้เลยด้วยซ้ำไป Netflix นี่คือแทบไม่ดู แต่เขาเอาเวลาส่วนมากไปพัฒนาตัวเองครับ อย่างบัฟเฟตเองเนี่ยอ่านหนังสือวันละประมาณ 5-6 ชั่วโมง วันละ 500 หน้านะครับ ทุกวันตั้งแต่อายุ 10 กว่าขวบแล้วนะครับบิลเกตส์อ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่มครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็เหมือนกันประมาณสัปดาห์ละเล่มครับโอปราห์วินฟรี มี book club เป็นของตัวเองครับ ผมให้ตัวอย่างจริง ๆ ที่เกิดขึ้นกับผมที่ผมรู้จักเลยนะเอาสัก 3 ตัวอย่างแล้วกัน ปีใหม่ที่ผ่านมาผมไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านนะครับ ผมกับฟอนไปก็ไปเยี่ยมเพื่อน ไปเยี่ยมภรรยาเขาไปเจอลูกเขานะครับ แล้วเขาก็ให้ของขวัญปีใหม่พวกเราครับ ให้อะไรรู้ไหมให้หนังสือครับบอกว่าเนี่ยผมอ่านเล่มนี้มาดีมากเลยพี่พอเอาเนี่ยให้กันคนละเล่ม เหมือนกันผมยกตัวอย่างภรรยาผมนะฟอน เวลาเขาเจอหนังสือไหนที่เขารู้สึกว่าอ่านแล้วเขาชอบอะคือเขาซื้อเป็น10เล่มเลยนะครับ เพื่อเอาไว้คอยให้เพื่อนแบบในวันสำคัญ อีกตัวอย่างหนึ่งคือรุ่นพี่ผมเองเขาเป็น developer นะเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทำคอนโดขายนะครับ ตอนนี้พี่สองคนนี้กำลังไปเรียนเรื่อง blockchain cryptocurrency ที่มหาลัยแห่งหนึ่งอยู่ คือเรียนเป็นคอร์สเลย คือเรียนเอาปริญญาเลยด้วยซ้ำไปนะกะจบปริญญาโทด้านนี้เลย พี่คนนี้ผมว่าเขามีปริญญาโทสัก2-3ใบ ก่อนที่เขามาเรียนเรื่องบล็อกเชนเนี่ยเขาก็ไปเรียน anti aging คือทุกวันนี้มีเงินไม่รู้เท่าไหร่อะแต่ไม่เคยหยุดเรียนเลยอะครับ มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งทำโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกครับเขาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนเป็นบริษัทมหาชน อันนี้ใหญ่เป็นแสนล้านเลยนะวันก่อนเจอเราก็คุยกันแบบล่าสุดทำอะไรน่าตื่นเต้นบ้างพี่ อ๋อพี่เพิ่งไปเรียนมาเนี่ยไปเรียนเรื่อง AI มาหมดไปล้านกว่าบาทเรียนไม่กี่วันเอง เราลงฟังดูมันแพงใช่ไหมเรียนล้านกว่าบาทไม่กี่วันใช่ไหมแต่เขารู้ไงว่าล้านกว่าบาทไม่กี่วันนะแต่ถ้าความรู้นั้นเอาไปต่อยอดได้อีกแบบเป็นร้อยเป็นพันล้านก็คุ้มจริงไหมครับ ตั้งแต่ผมรู้จักคนที่แบบมีฐานะนะหรือได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผมไม่เคยเห็นใครเลยที่แบบติดบันเทิงอะเอาจริงๆนะดูละครดูซีรีส์อะไรเงี้ยคือไม่ใช่บอกคนเหล่านี้เขาไม่พักเบรกเลยไม่ใช่นะครับ แต่เขาเข้าใจว่าเวลาเขาแพงมากครับ เวลาวันหนึ่งเขามีเวลาจำกัดเขามีคู่แข่งมากมายนึกออกไหมถ้าเขาอยู่เฉยๆก็คือถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นคือทำยังไงเขาจะเหนือคนอื่นได้ ก็คือหนึ่งในนั้นคือความรู้ไงครับก็คือการอ่าน การดู การฟัง การเรียนการ take course ต่างๆครับก่อนจะไปข้อต่อไป ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์ให้เราหน่อย กดเบาๆได้นะครับ เดี๋ยวจอจะแตกแค่แตะเบาๆนะครับ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับข้อ 3 คนรวยไม่ทำงานครับ แต่คนรวยทำธุรกิจครับ ฟังดูเหมือนขี้เกียจนะไม่ทำงานไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือที่เขาไม่ทำงานเพราะว่าการทำงานมันเป็นการขายเวลาอย่างหนึ่งพอขายเวลาปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือคุณจะมีเพดานเวลาจริงไหมเพราะทุกคนก็มี 24 ชั่วโมงทำได้แค่นี้ครับ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 15 ชั่วโมงนี่ก็เยอะมากแล้วนะครับทำมากกว่านี้ก็จะตายแล้วนะครับพอมีเพดานเวลาสิ่งที่ตามมาคือเพดานรายได้ครับ คนรวยไม่มีเพดานรายได้ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกฎของเวลา เขามีแต่เพิ่มเวลาด้วยซ้ำไป เช่น เพิ่มสาขา เพิ่มแฟรนไชส์ เพิ่มการลงทุน เพิ่มธุรกิจ เพราะฉะนั้นสังเกตได้เลย คนรวยทุกคนทำธุรกิจและลงทุนหมดครับ แต่ต้องย้ำอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้บอกว่าการทำงานไม่ดี การทำงานประจำไม่ดีไม่ใช่นะครับ มันอยู่ที่ตอบโจทย์คุณไหม ถ้ามันตอบโจทย์คุณไม่เป็นไรเลยครับ ถ้ามันทำให้คุณ happy ก็ทำไป แต่ถ้าวันนี้เราคุยกันเรื่องของความรวยนะจำได้ไหมรวยจนถึงขั้นที่ทำอะไรก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้ กับใครก็ได้ ต้องบอกว่าการทำงานไม่ตอบโจทย์ครับ การทำงานอาจไม่สามารถทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ แต่ทุกคนที่มั่งคั่งร่ำรวยส่วนมากเริ่มต้นจากทำงานนะครับ บางคนทำงานถ้าที่ผมจำได้นะจากที่สัมภาษณ์คนมาเยอะนะครับ คุณตันก็เริ่มต้นจากเป็นพนักงานขายชุดชั้นในในห้างนะ เคยแบกข้าวสาร เคยขายหนังสือพิมพ์ เห็นไหมมันก็คืองานที่เอาเวลาแลกเงินใช่ไหมครับ พอเขาได้เงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาก็ไปทำธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ หรือเจ้าสัวหลายคนในประเทศไทยบางคนก็เริ่มต้นจากทำงานประจำเคยเป็นลูกน้องมาก่อนแล้วก็ลาออกไปทำที่ส่วนตัว หรือรับจ้างทั่วๆไปบางคนขายหอยทอดมาก่อนด้วยซ้ำไปนะ หรือแม้กระทั่งเจฟเบโซสเองก็ตาม ทุกวันนี้คือคนที่รวยที่สุดในโลกคนหนึ่งใช่ไหมครับ ก็เคยทำงานประจำมาก่อนนะ ถึงย้ำว่าไม่ใช่บอกงานประจำไม่ดี มันก็เป็นที่ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ที่ดีนะครับ แต่ถามว่ามันทำให้คุณร่ำรวยได้เลยไหม ถึงขั้นที่เราคุยกันนะมันคงไม่ได้นะครับ ที่เมืองนอกเนี่ยมีมุกเกี่ยวกับคำว่างานนะครับ งานภาษาอังกฤษเรียกว่า job ใช่ไหม job job ใช่ไหมครับเขาบอกกันว่า job มันย่อมาจากคำว่า just over broke broke แปลว่าถังแตกก็คือการมีงานคือ job ก็คือแค่อยู่รอดไม่ถังแตกเท่านั้นเองนะครับ ข้อ 4 คนรวยไม่หนีปัญหาครับ ตรงกันข้ามเขาวิ่งชนปัญหาด้วยซ้ำไป เพราะคนรวยเข้าใจว่ายิ่งแก้ปัญหายิ่งใหญ่รายได้ยิ่งเยอะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าขนาดของปัญหาเนี่ยจะเท่ากับขนาดของรายได้เสมอ ถ้าคุณแก้ปัญหาเล็กรายได้คุณก็จะเล็ก ถ้าคุณแก้ปัญหาใหญ่รายได้คุณก็จะใหญ่ก็จะเยอะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมบอกคุณว่าผมเนี่ยขับรถได้นะ คือผมเป็นพนักงานขับรถ วันนี้ผมจะไปขับรถให้คุณ สมมติคุณหาคนขับรถอยู่นะ คุณว่าคุณจ้างผมเต็มที่ได้เท่าไหร่ครับ เป็นพอล ภัทรพลเลยนะ มี follower ประมาณเกือบเกือบล้านนะทุกวันนี้คุณจะจ้างผมแบบล้านหนึ่งไหมก็คงจะไม่ใช่ไหมเพราะว่าพนักงานขับรถหาได้ทั่วไปจริงไหมคุณแค่ search Google คุณแค่เข้า Facebook อะไรคุณก็เจอแล้วไม่ได้บอกว่าอาชีพนี้ไม่ดีนะครับแต่มันแก้ปัญหาเหมือนกันแต่มันแก้ปัญหาที่เล็กใช่ไหมแก้ปัญหาให้คุณได้คนเดียวใช่ไหมครับก็คือคุณจ้างผมคนเดียว ทีนี้มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับรถเหมือนกันเลย คนสองคนนี้เขาเจอปัญหาเหมือนกัน ปัญหาคือให้เรียกแท็กซี่ยากว่ะทำไงจะเรียกง่ายกว่านี้ ก็เลย create แอปหนึ่งขึ้นมา ที่ชื่อว่า Uber ครับ เห็นไหมว่าขนาดของปัญหาเท่าขนาดรายได้เสมอ แก้ปัญหายิ่งใหญ่เท่าไหร่รายได้ยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะ คุณต้องชอบปัญหา และคุณต้องเห็นเลยว่าปัญหาคือโอกาสในการสร้างรายได้ ปัญหาคือโอกาสในการพัฒนาตัวเองครับ จากนี้ไปเวลาคุณเจอปัญหาต้องรู้สึกว่าขอบคุณและดีใจด้วยซ้ำไปครับว่าขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันเก่งขึ้น แกร่งขึ้นทำให้ฉันได้มีโอกาสเนี่ยแปลงเป็นโอกาส และให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณต้องเจอ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จระหว่างทางไม่เจอปัญหาเป็นไปไม่ได้ครับ คนที่ไม่เจอปัญหามีอยู่คนเดียวครับคือคนที่ตายแล้วเท่านั้นครับ ข้อ 5 คนรวยไม่กระจายการลงทุนครับ ซึ่งข้อนี้ผมเข้าใจเลยว่าตอนนี้หลายคนฟังอยู่รู้สึกว่ามันขัดๆใช่ไหม เพราะว่าในความรู้เดิมที่คุณเคยเรียนเคยฟังมาจากที่ไหนก็ตามรู้สึกว่าได้เงินมาต้องกระจายการลงทุนกระจายความเสี่ยงนะครับ อย่าเอาไข่ใส่ไว้ในตะกร้าเดียวใช่ไหม ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ การกระจายความเสี่ยงนั้นดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่มันต้องมาตอนไหนต่างหาก มันมีประโยคนึงของบัฟเฟตเขาบอกว่า Diversification may preserve wealth but concentration builds wealth แปลว่าการกระจายความเสี่ยงเนี่ยอาจจะช่วยปกป้องความมั่งคั่งของคุณได้นะ ก็คือไม่ทำให้คุณเนี่ยเจ๊ง แต่มันไม่ทำให้คุณรวยครับ แต่ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยคุณจะต้อง concentrate ครับ ก็คือโฟกัสหรือว่ากระจุกการลงทุนนั่นเองครับ สังเกตมหาเศรษฐีทุกคนได้นะครับ ในตอนต้นเนี่ยการลงทุนของเขาจะโฟกัสเสมอนะครับ คือจะไม่กระจายไปทั่วหมดเลยนะครับ เช่นลงทุนในหุ้นก็จะไม่กี่ตัวอาจจะ 5 ตัว ไม่ใช่แบบซื้อ 30 ตัว 30 ตัวนี่คือเหมือนแทบจะเป็นกองทุนดัชนีของตัวเองไปแล้วนะครับ อาจจะแบบ 5 ตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีพอร์ตเริ่มใหญ่แบบเป็นร้อยล้านพันล้านเขาอาจจะกระจายมากขึ้นละซื้อหลาย ๆ ตัวมากขึ้น เพราะ 1 คือเงินเขาใหญ่ขึ้น แน่นอนมันต้องกระจายมากขึ้น กับ 2 คือเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องเสี่ยงต่อไปแล้ว เพราะเขารวยแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงนี่แหละมันช่วยปกป้องความมั่งคั่งจริงได้คือกระจายอันนี้แย่แต่มีอันนี้ดี อันนี้ดี อันนี้แย่ก็ยังกระจาย นั่นแหละคือวัตถุประสงค์ของ diversification หรือว่าการกระจายความเสี่ยงครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคุณจะต้องกระจุกก็คือโฟกัสการลงทุนและก็การทำธุรกิจด้วยก็เช่นเดียวกัน สังเกตไหมว่าไม่มีเศรษฐีคนไหน เริ่มต้นธุรกิจทำพร้อมกัน 7 อัน ทำหนึ่งให้ดีแล้วค่อยมี 2 2 ดีมี 3 4 5 ว่าไป แต่ต้องมีอันหนึงที่อยู่ตัวก่อนนะครับ ขอพูดเสริมการลงทุนนิดนึงเพราะว่าอันนี้สำคัญมาก บางคนฟังแล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำเลยนะครับ ต้องเข้าใจว่าถ้าคุณจะกระจุกหรือว่าโฟกัสการลงทุนจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องมีความรู้และประสบการณ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่สูงเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น คุณลงทุนในหุ้น 5 ตัว 5 ตัวคือ 5 อุตสาหกรรมเลย คนละ industry กันเนี่ยพลังงานบ้าง การท่องเที่ยวบ้าง ธนาคาร retail อะไรแยกไปอย่างนี้ใช่ไหมมันมีอันนึงแย่ 2 อันแย่อีก 3 อันดี มันก็ยังทำให้พอร์ตของคุณไม่ติดลบได้ใช่ไหมครับ แต่แน่นอนมันก็ไปกระจายความมั่งคั่งคุณเช่นเดียวกัน เพราะ 5 อันดีหมด 5 อันก็ยาก แต่กับการเท่านี้คุณลงทุนใน 1 อัน แน่นอนถ้า 1 อัน 1 หุ้นตัวเดียวเลยนะหุ้นตัวเดียว ถ้ามันดีคือดีมากเลย แต่ถ้ามันแย่คือแย่มากเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าประโยคนี้ที่บัฟเฟตพูดนี่คือใช่ แต่ผมบอกว่าต้องอาศัยความรู้มาก ๆ เลย อย่างบัฟเฟตเขามีความรู้ชำนาญเชี่ยวชาญมาก เขาอ่านหนังสือวันละ 500 หน้าครับ เพราะฉะนั้นคือเขารู้จริง ๆ ว่าเขาทำอะไรอยู่ ถ้าคุณจะ apply นะทฤษฎีนี้เหมือนกัน คุณก็ต้องแม่นยำ แล้วคุณก็ต้องรู้จริงในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นหุ้น หรือจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าอื่นๆก็ตาม ต้องรู้จริงเท่านั้น เพราะว่าคุณไม่ได้แข่งกับคนข้างๆบ้านเท่านั้น คือคุณแข่งกับคนทั้งโลกนะครับ และนี่คือ 5 สิ่งที่คนรวยเขาไม่ทำกันครับ เห็นด้วยไหม ไม่เห็นด้วยก็ได้นะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีข้อไหนที่ควรเพิ่ม หรือข้อไหนที่คุณไม่เห็นด้วยแชร์ข้างล่างได้เลย และอย่างที่บอกครับถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์นะแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้คนที่คุณรักได้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ